โดนเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างทำผิดนะครับนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างที่ทำงานมาแล้วหรือไม่แล้วสามารถหักได้หรือเปล่าวันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถึงแม้ว่าลูกจ้างเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อนายจ้างแล้วเข้าเหตุในส่วนของการเลิกจ้างโดยที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในส่วนของมาตรา 119 เนี่ยนะครับแต่นะครับนายจ้างไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหักเงินของลูกจ้างนะครับต้องจ่ายให้เขานะครับถึงแม้ว่าลูกจ้างเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายหรือกระทำความผิดอาญาต่อนายจ้างนะครับเป็นเหตุเลิกจ้างก็ตามนะครับในส่วนของค่าจ้างที่เขาทำงานมาก็ต้องจ่ายให้เขานะครับแต่ถ้าเข้าเหตุว่าเข้าในส่วนมาตรา 119 ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยรวมถึงเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับเพราะว่าลูกจ้างทำผิดจริงนะครับแต่ค่าจ้างก็ต้องจ่ายแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไปหักนะครับถ้าหากว่าถูกนายจ้างหักเงินเนี่ยนะครับในส่วนของค่าแรงค่าทำงานที่ทำมาแล้วนะครับก่อนที่จะถูกเลิกจ้างเนี่ยนะครับให้ไปร้องที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะครับหรือแต่ละเขตที่เราสังกัดอยู่นะครับผม